พี่มอส
น้องเมก
ลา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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่วันนี้นะครับ เรามาอยู่กับเมืองเบคแอคชั่นนะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งครับกับอะไร ไม่ของเล่นชิ้นใหม่นั่นเองนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถบังคับคันใหญ่มากเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยมีรถบังคับแบบนี้แล้วนะคันหนึ่งนะแต่ว่าอะไร เราเอาไปวิ่งเล่นทะเลนั่นเองครับ เลยทำให้มอเตอร์มันเกิดสนิมนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ไปเลยเพื่อน
น่า โอเคครับรถก็เลยทำให้รถไม่ไป เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox เลยนะ เราเพิ่งได้มาใหม่เลยนะสดๆร้อนๆเลยนะครับ
เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย
เอ
สดๆร้อนๆเลย
ออ่ะมาเปิดดูหน่อยลูกเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อย
เดี๋ยว
ป๊าป๊า
โอ้ดู
เรา
โอ้ยังไง
ได้มา
โอ้โหเปิดมาแล้วยังไง นี่
เพื่อนบ้านมีคู่มือ
โอ้ยน้องเมฆน้องเมฆน้องเมฆ
คู่มืออะไรเป็นคู่มือ
น้องเมฆพุ่งเลยนะครับ อันนี้อะไร
แบต
อ๋ออันนี้เป็นแบตเตอรี่โหดูดิ
นี่
แบตเตอรี่เป็นแบบ 2เซลล์นะครับ
นี่ไม่เดี๋ยว
7.4 นะครับ 1,300 มิลลิแอมนะครับ นี่ดู โอ้โหสวยๆเลย
อันนี้
นี่รถ
เราต้องเอาอันนี้
นี่รถ อ่ะแกะอย่าเพิ่ง
พี่เมิร์กอันนี้ออก
นะ นี่เอายกลุกขึ้นมา นี่ยกข้างๆขึ้นมา
ยกนี้ขึ้นมายกข้างๆก่อน
ข้างมาโอ้โหดู โอ้ ดูครับคันมันเริ่มเลย สวยไหมพี่เมิร์กไหน
ล้อใหญ่มากอ่ะ
เพื่อนๆดูหน่อย มันจะลักษณะเหมือนกับรถเราอะเนอะพี่เมิร์กเนอะรถคันแรกของเรานะครับ เหมือนกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยให้โครงที่แข็งแกร่งกว่านะครับ แล้วก็ดูสวยงามเลย โอ้โหดูสิทำมันเริ่มเลย อันนี้เป็นอะไรอะ
รีโมท
รีโมทแกะนะ
มาเดี๋ยวแม่เอา
แกะออกมาแกะออกมา
ไม่เป็นนะ
โอ้แกะได้ไหมไม่นุ่น โอ้รีโมทก็คล้ายๆของเดิมเลย
ป๊าป๊าดูนี่
เขามีนี้ให้ด้วย
มีฐานให้ไหม
เขามีอะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นกันยกนะครับ กันยกกับที่ชาร์จนั่นเอง โอ้โหดูนี่นะครับอ่ะมีกันยก
เฮ้ยแต่เขาเบาๆมานะเหมือนไม่มีถ่านมาให้เลยอ่ะพี่เมิร์กใช่ไหม
แล้วก็ที่ชาร์จ ไม่มีใช่ไหม
แม่ดูนี่ดิ
คะ
แล้วก็มีไขควงมาให้นะครับ
โอ้ยมันก็เป็นระบบ
ไหนอ่ะ
เหมือนที่คันนั้น
ป๊าป๊าไม่มีเขียวกับแดง
เหมือนระบบคันที่พี่เมิร์กเคยเล่นนั่นแหละ
ใช่แต่มัน
แต่ดูแล้วคันแรกของเราจะดีกว่านะ
อ๋อแต่คันแรกของเรารู้สึกจะ
อันนี้
อันนั้นคันเท่านี้ไหมคันนั้นอะ
ประมาณกันประมาณใกล้ๆกันครับดูแต่ว่าอันนี้ก็มีแต่เหมือนก็ปรับ speed นะครับ ความแรงได้นะแล้วก็ปรับองศาในการเลี้ยวนะครับ
ก็เหมือนกับอันนั้นเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ
มี speed อะไรเหมือนกัน
คล้ายๆกันแต่อันนั้นนะปรับได้เยอะมาก อันนั้นปรับได้4แบบเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวกว้างเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ถ่าน AA นะครับ3ก้อน โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่ถ่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันสักครู่ครับผม
มามีคู่มือเหรอ
ตอนนี้เราแกะในส่วนของฝาออกมาแล้วฝาก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากแล้วฝาหนักมากอ่ะ เนี่ย ฝาหนักมากนะครับอ่ะ
เนี่ย ไปจับเลย
เอาไปมดจับดูลูก เป็นไง
ไม่เห็นหน้าเด็ก
โหแต่มันแข็งแกร่งเนอะ เคาะเอาไปมดลองเคาะดูเป็นไง โอ้โหเป็นไงล่ะพี่เมอร์เคาะถ้าเกิดเป็นของเก่าเราอะนะมันจะเป็นเหมือนกับพลาสติกนะพลาสติกแข็งนะครับแต่อันนี้นี่ดูภายในที่ โอ้โหสวยมากเลยระบบ servo นะครับ โอ้มอเตอร์นี่มันเริ่มเลยเดี๋ยวเรามาใส่แบตแล้วเดี๋ยวมาลองวิ่งกันนะ
ป๊าป๊าอะไรเขาบอกว่าอะไร
ว่าเลยลูก ระวังมันร้อนนะลูกเนี่ยมันมีความร้อนนะครับ warning นะ มีป้ายเตือนมานะครับ เขาเตือนเลยนะครับเนี่ยนะ คือห้ามสัมผัสมอเตอร์นะครับต้องให้มันเย็นลงก่อนนะครับ ถึงจะสัมผัสได้นั่นเองครับเล่นๆแล้วมันร้อนนั่นเองเดี๋ยวต่อไปเราจะใส่แบตกัน นะ
อ๋อ อันนี้คือภายในเขานี่โอ้
ใช่
ย
นี่อันนี้ก็เป็นแบตนะครับแบต 7.4 โวลต์ 1,300 แอมป์นะครับ เวลาใส่ก็ใส่ลงมาอย่างนี้เลย ครับใส่ไปอย่างนี้ก็ได้นี่ครับแล้วก็หักตรงนี้เข้ามา ปึ๊บ นี่ ปุ๊บแค่นี้เลยนะครับ
อ๋อเสียบง่ายนะ
นี่ แล้วก็อันนี้ก็เอาไปใส่ตรงไหนดิ ใส่กล่องนี้ก็ได้ใส่ไว้ หนีบไว้นะครับแล้วเราก็ แบบนี้ก็ได้นะได้ไหม เดี๋ยว แบบนี้ดีกว่าได้เวลาปิดฝาแล้วนี่ปิดลงไปง่ายๆเลยนะ ก็ปิดแค่นี้นี่ตัวนี้ก็จะล็อกแล้ว อ่ะพี่เมิร์กเมานั่นมา
ครับ
นี่ต่อไปเราก็จะปิดละฐานต้องบอกว่าโครงแข็งแรงมากนะ หนักแข็งแรงมากนะครับ ไม่ธรรมดาตัวนี้
ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้ซื้อถูกกว่า ในส่วนของคันเก่าด้วย
คันนั้นใช่
โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่ฐานไปที่เรียบร้อยนะพี่มึงนะโอเคเดี๋ยวเราจะกดเปิดนะ ครับ
อ๋ออันนี้เขามีไฟกระพริบ
พี่มึงกด โอ้ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
นี่มือ
พร้อมไหม
มอง
พร้อมยัง ลองวิ่งดูพี่มึงดู เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไป โอ้โห โอ้ยบังคับดีไหมพี่มึง เดี๋ยว ไปบังคับไปบ้านใหญ่เลยขึ้นไปลุยไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปโอ้ยลุย
แรงไม่พอ
ขึ้น ไหนไหน ไหนพี่เมิร์กมาลองดูดิเขาบอกว่ามันมี speed ด้วยนะ อันนี้ speed ต่ำสุดหรือเปล่า อันนี้ speed แรงสุดนะครับเดี๋ยวเราปรับเป็น speed แรงสุดนะเอาพี่เมิร์กกดดิ โอ้ยเดี๋ยว
พี่เมอร์ก่อนพี่เมอร์อย่าเพิ่ง
โอ้ยตกใจเลย
ดีใจ
ตกใจเดี๋ยว
ดีใจหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวจะออกถนนนะ
เดี๋ ยวแรงไปเดี๋ยวพี่เมิร์กขึ้นมาไงโอ้ยแรงไปนะครับตกใจเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พี่เมิร์กกดดู โอเคประมาณนี้พอ
อย่าให้ล่วงฟุตบาทนะคะ
โอ้ยมันยังแรงไปเดี๋ยว มันแรงไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นหน่อย ประมาณนี้
นุ่มมากเลยนะ ฟังจากเสียงอะ
มันปรับได้หลายโหมดด้วยนะ อุ้ยต้องบอกว่าดีกว่าคันแรกอีกอะ ไงพี่เมอร์กเลี้ยว พี่เมอร์กเลี้ยวกลับมา นี่ เอาพี่เมอร์กวิ่งตรงไปเลย กดเลยพี่เมอร์กกด โอ้ย เฮ้ยระวังระวังระวัง เอ้ย โอ้โห ไปแรงๆเลยกดเต็มแม็ก ไปเลย เอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดมาเลี้ยวกลับมาพุ่งกลับมา พุ่งกลับมาพุ่งกลับมา กลับมาดิพี่เมอร์กลับมาหาป๊าป๊านี่ เอากดเลย เฮ้ยเบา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  เอาใหม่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 ไปพุ่งใหม่ไปขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่พี่เมอร์ไปขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่เอาตรงๆจัดนะ เอา พี่เมอร์กให้ตรงตรงนี้ดิ เนี่ยพี่เมอร์กให้ตรงตรงนี้ ไปเอาใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ เฮ้ยเอา ไป โอ้โห โอ้ยดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย
อ้าวนึกว่าจะมาทางนี้
เดี๋ยวเรามาเล่น
มาเลย เราทำมาเลย
กดแรงๆเนี่ยดูนะแค่กระชากนะกระชากดีนะโอ้โห
อ๋อ
ยกหน้าเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
3,
นี่ แรงมาก
2,
อุ้ย
แรงจริงๆเขายกหน้าเลยเนาะตอนออกตัว
3, 2, 1, go.
ดูทีนึง ปุ้งโอ้โห เห็นปะนี่ดูนะ ดู ไปแล้ว โอ้ โอ้ย เล่นงานจนในนี่หายเลยนะ
เมิร์กมาถือ
กิฟหาย <laughs> กิฟหายเลยนะครับรถมันแรงจัดนะ
อ่ะไหนถือให้เพื่อนดูดิคลิปตรงไหนหาย
อ่ะ กิฟไหนหาย นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปตามหากิฟกันหน่อยเนอะรถมันแรงจัดนะครับโอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาละต่อไปต้องเป็นนักวิ่งจริงๆนะเนี่ยไปแล้วครับ